ฝนตกหลายน้ำท่วมสวนยางครับพี่น้องครับ <laughs> บ่ได้กรีดยางอีกแล้วนะครับมื้อนี้ว่าสิมาลอยกลางเว้นก็บ่ได้ลอยครับ ก็เลยถือโอกาสมาฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซะเลยนะครับ บำรุงต้นยางไว้นะครับบ่ได้กรีดก็ได้นะครับเนาะ โอ้ฝนตกดีหลายปีนะครับ สวนยางก็ซ้ำ <laughs> แม่น้ำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคือเก่านะครับมื้อนี้ได้โอกาสได้เวลานะครับ หลังฝนตก บ่าวโรจน์ เลย15มื้อมาแล้วบ่าวโรจน์ก็สิมาฉีด พ่นจุลินทรีย์ต่อครับบำรุงดินนะครับ มื้อนี้จัดหนักเลยครับ เอา ขวดใหญ่เลยมื้อนี้ลิตรกว่าลิตรกว่าเลยครับ ก็คาดว่าที่ฉีดจะครึ่งนึงก่อนครับมื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกย่านฝนตกหำก่อนครับ ก็ใส่ประมาณ3 ลิตร4 ลิตร นะครับ4 ลิตรครับเนี่ยอันนี้3 ลิตรนะบ่แม่น4 ลิตรบ่ผิด3 ลิตร4 ลิตร4 ลิตรครึ่งนะครับ มื้อนี้สิใส่ อย่างหนักเลยมื้อนี้ครับ ไปเดี๋ยวกรอกน้ำก่อนครับผม น้ำก็ใส่บริเวณนี่แหละครับในห้วยในสวนยางนี่แหละ <laughs> น้ำฝนตกหนักครับ กรอกน้ำก่อนนะครับ อันนี้ถังขนาด 16 ลิตรนะครับ ก็จะใช้ น้ำจุลินทรีย์ประมาณลิตรหนึ่ง ก็เติมน้ำเข้าไปประมาณ 15 ลิตรครับ เติมน้ำประมาณ 15 ลิตรนะครับ อีกลิตรหนึ่งก็เป็น จุลินทรีย์ นะครับ เดี๋ยว จะไปเบิ่งบ่าวโรจน์พ่นต่อนะครับ บางคน พี่น้องเพื่อนๆบางท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ เดี๋ยวจะไปเบิ่งขั้นตอนการฉีดนะครับเนาะ อันนี้ขวด 1.5 ลิตรนะครับบ่าวโรจน์เติมเบิดเลยนะครับ ปิดครับ นี่แหละครับวิธีการพ่นกับพ่นลงดินไปจังซี่แหละครับ บางเทื่อ บ่าวโรจน์ก็พ่นขึ้นจังซี่นำนะครับ เพื่อให้ ได้ทั้ง ลำต้นนำ แต่ว่าหลักๆนี่ก็สิพ่นลงพื้นนะครับ เดี๋ยวฮากเพิ่นก็สิ หาอาหารเองนะครับ พ่นไปเลย บริเวณแถวนี้นี่สิเป็นดินค่อนข้างบ่ดีนะครับ เป็นหินแห่นะครับ รู้จักบ่ครับหินแห่พี่น้องครับ บ่าวโรจน์ก็สิใช้ จุลินทรีย์นี่นะครับ ในการดูแลแก้ไขปัญหา ดินก็สิมีความเป็นกรดเป็นด่างต่างกันเนาะครับเนาะ แต่ละหม่อง แก้ปัญหา ด้วยการใช้จุลินทรีย์นี่แหละครับ ดินก็สิออกมา สมบูรณ์ขึ้นนะครับ รอบโคนต้น ทุก15วันนะครับบ่าวโรจน์ก็สิมาไล่พ่น จุลินทรีย์นะครับ รอบโคนต้นนี่แหละครับ เห็นผลบ่เห็นผลจั่งใดนะครับ อยากให้พี่น้องลอง พิจารณาเบิ่งนะครับว่าการใช้ จุลินทรีย์เนี่ย มันสิมีประโยชน์ส่ำใดจั่งใด ต่างประเทศเขาใช้มาแต่โดนแล้วล่ะครับ ต่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ย เขาสุดยอดเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่า เขาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย โอ้ มาโดนแล้วครับ บ่ว่าสิอยู่ในนาข้าว สวน ไร่ต่างๆนะครับ เฮ็ดมาโดนครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับ บ่าวโรจบ่ได้หยังหรอกครับ บ่มีผลได้ผลเสียหยังกับพี่น้องหรอกครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการลด การค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย สำหรับเจ้าของสวนนะครับเนาะ